กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
น่ารักอ่ะ กดดัน
เชิญได้นะคะตำแหลเปิดแล้วนะคะ เชิญได้นะคะ เชิญเลยค่ะใบปลิวนะคะ เดี๋ยวพี่เอลดให้ 10% นะคะ เอ๊ะ พี่แหนไปไหนเนี่ยนัดตั้งนานแล้วทำไมยังไม่มาสักทีเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยผีหลอก
พี่ขา
อุ้ยพี่แหน
พี่ขา
ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยค่ะ
หาร้านน้องเอไม่เจอเลยค่ะ
จริงเหรอคะพี่แหน
ป้ายต้องมู
พอดีโครงการเราเนี่ยชื่อโครงการเล็กๆว่าเขาวงกตนะคะแล้วก็พอดีน้องๆก็ถามว่าพี่เอเนี่ยไปหลบใครหรือเปล่าเพราะว่าหน้าร้านเนี่ยมีป้ายบังหน้าร้านพี่เอมิดสนิทเลย
จริงๆอย่างนี้ค่ะร้านพี่เอเนี่ยคือมีทุกที่เลยแต่บังเอิญต้องมาที่นี่เห็นไหมคะ
ล้มอีกแล้ว
พี่เอทำร้ายค่ะไม่เป็นไรไม่ทำร้าย
ก็คือแบบป้ายมันจะบอกว่าล้มทับให้พี่แหนใครล้มทับใครให้พี่เอล้มทับพี่แหนเดี๋ยวพี่แหนล้มทับพี่เอ
แต่ว่าพี่เอมาตรงนี้ดีแล้วเด็กๆจุฬาน่ารัก
จริงเหรอครับพี่แหน
เด็กนักศึกษาน่ารักมากผู้หญิงผู้ชายน่ารักมากก็จะเข้าวงการมาที่นี่
ใช่ ใช่
ตำแหลเท่านั้น
ตำแหลเท่านั้นค่ะไม่ใช่ตอนะคะตำนะคะพี่แหน
แต่ว่า สาขานี้อร่อยหรือเปล่าไม่ทราบ
เดี๋ยวต้องคุณแหนไปดูนะคะ
แจกปุ๊บมาปั๊บ
ใช่เหมือนต้องมนต์
เหมือนต้องมนต์ เหมือนกับว่าใช้ไสยศาสตร์ช่วย
ใช่ค่ะเพราะว่าไปเรียนคาถาจากพระสังค่ะเรียก
ดูสิคะน่ารักน่ารักหมดเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตามสบาย
เห็นไหมคะน้อง
โอ้ยพี่แหนค่ะตอนโน้นมีคนหล่อด้วยค่ะพี่แหน
ไหนก็วิ่งไปนะคะ
ชอบผู้ชายพี่แหนชอบผู้ชายพี่แหนเดินไปดูทีค่ะ
มาชอบผู้ชายใครกันแน่
แล้วนี่มาจากเมืองไทยเป็นคนไทยหรือว่าอยู่เมืองนอกมาคะ
คนไทยแต่เคยอยู่เมืองนอก
อ๋อเหรอครับอยู่ที่ประเทศไหนมาคะอ๋อแคนาดา
หยุดเลยขอโทษนะคะอันนี้ร้านส้มตำเหลือสอบสัมภาษณ์ค่ะ คือพี่ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมมาทานส้มตำต้องซักประวัติเพื่ออยู่เมืองนอกเมืองนาอะไรไม่เข้าใจนะคะ
ร้านส้มตำเราต้องมีเรซูเม่ค่ะพี่แหนขาเพราะหนูทำเรซูเม่ไว้ที่ร้าน
แล้วทำไมต้องอื่นๆเดินผ่านหมดล่ะขอต้นที่ต้นเดียวล่ะ
ก็หนูรู้ว่าพี่แหนชอบผู้ชายหนูก็ต้องเลยแนะนำ
ชอบผู้ชายใครกันแน่ พี่เอ
ขาพี่แหน
จะทำอะไรทานวันนี้
วันนี้นะคะก็อยากทำตำถาด
ตำถาด
พี่เอก็แบบว่าใช้ใบตองอย่างหนาเลยนะครับพี่แหนปูล้งบนถาดเพื่อให้ทุกคนได้สบายใจนะครับ
โอ ใบตองต้องเช็ดด้วยให้สะอาด
เช็ดสะอาดค่ะพี่แหนค่ะกลางคืนน้องเอไม่หลับไม่นอนเลยค่ะถูใบตองอย่างเดียวเลยค่ะที่
ออกหวย
เหมือนกับที่พี่แหน
ไม่ทราบถามนิดนึงนะคะใบตองนี่ใบตองตานีไหมคะต้นตานีไหมคะ
ที่ เหมือนพี่ไม่มีค่ะตานีไปหวีเหี่ยวไม่มีค่ะ พี่แหนกลางคืนก็ขูดมะพร้าวพี่เอก็ทำใบตองแล้วก็มาเจอกันกลางวันวันนี้ก็จะทำตำถาดแล้วก็จะเอาเมนูเด็ดๆของร้านก็พวกไก่อบโอ่งอะไรเนี้ยค่ะตาม
ไก่อบโอ่งโอ้เก๋นะ
ไก่อบโอ่งนะคะแล้วก็ถ้าพี่แหนอยากกินส้มตำทั้งลาวทั้งไทยได้หมดเลยเพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยพี่เอเคี่ยวเองนะคะอย่างดีเลยค่ะ คุณแหนคะเรามีให้เลือกนะคะว่าคุณแหนจะเอาตรงกลางเนี่ยเป็นส้มตำไทยหรือว่าส้มตำลาว
โอ้เหรอฮะ
นะคะถ้าเป็นตำลาวก็คือเป็นตำปูปลาร้าเราสามารถเลือกเมนูตรงกลางได้หมดเลยนะคะ
แต่ว่ารอบๆจะเป็นอย่างนี้หมดดาวพระศุกร์จะเป็นอย่างนี้หมดจะมีนี่ขนมจีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรอบๆจะเป็นแบบนี้หมด ใช่ขนมจีนค่ะเส้นหมี่ค่ะกุ้งค่ะแล้วก็ปลากรอบค่ะสะระแหน่ค่ะแล้วก็ถั่วงอกค่ะ
กุ้ง สะระแหน่
ไข่ยางมะตูมไข่เค็มจากชัยยาแคบหมูค่ะหอยค่ะหมูยอค่ะ
หอยอะไรคะ
อันนี้คือหอยแครงค่ะพี่แหนขาหอยแครงค่ะ
โอ้หอยแครง โอเคค่ะแล้วก็
อยู่ที่ว่าตรงกลางพี่แหนจะเลือกไทยหรือลาวครับพี่แหนขา
ต้องราว สิคะมาที่นี่
โอเค คุณแหนขาคุณเอขอน้ำตาลหน่อยค่ะ คุณเอใส่พริกอีกเม็ดเผื่อที่เป็นการวางยาให้คุณแหนกินได้น้อยค่ะโอเคค่ะ
โอ้ยตาย ปลาร้าเหรอคะ
ปลาร้าค่ะคุณแหน
ว้ายดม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 
ดมเลยค่ะคุณแหนขาเห็นไหมคะ
ตาย
คุณแหนดูดีปลาร้าเป็นยวงเลยค่ะเห็นไหมคะคุณแหนขา
หอม อันนี้ มันน้ำหอมหรือปลาร้าคะ
น้ำหอมค่ะกลิ่นบ้านคุณเอค่ะ นี่ค่ะคุณแหนขาเขาเรียกมะเขือสีดาหรือมะเขือลาวเนี่ยค่ะคุณแหนขาเห็นไหมคะ
ที่อื่นไม่มีมั้ย
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ เรียบร้อยค่ะคุณแหนขาโอเค
หอมมากเลยอ่ะอะไรอ่ะโอ
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนครับพี่แหนค้รับเป็นสูตรของที่ร้านเองครับพี่แหนขา
ย อ๋อเหมือนเราชื่อรายการพี่แหนเลยกรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบกรุบกริบครับพี่แหนขากรุบกริบกรุบกริบครับพี่แหนขา
โอ้เดี๋ยวลองชิม
เนี่ยค่ะเชิญเลยครับพี่แหนขา
ไม่เอาน้ำก่อนน้ำก่อนน้ำก่อน
ค่ะ เผ็ดนิดนึงนะครับพี่แหนขาร้านเราจะเน้นเผ็ดค่ะโอเค
เอาค่ะได้ค่ะ อร่อยไม่เผ็ดแซ่บมาก
จริงเหรอจริงเหรอพี่แหนจริงเหรอเอ้ยลุ้นมากเลยครับกลัวคุณแหนจะไม่ชอบเลยเนี่ยค่ะ
เฮ้ย อร่อยมาก จริงๆขอตัวแม่ครัวกลับบ้านด้วย
ได้เลยค่ะคุณแหนขาเดี๋ยวคุณเอจะส่งไปให้ทำค่ะแล้วคุณแหนก็ส่งเงินมาที่ร้านคุณเอนะคะแล้วก็ตัวแม่ครัวก็จะไปถึงเลยค่ะคุณแหนขาอันนี้เป็นไก่อบโอ่งครับ
พี่เอคะนี่ขาข้างซ้ายข้างขวาคะขาข้างไหนคะ
ขาข้างซ้ายค่ะคุณแหนขาเพราะว่าถ้าขาข้างขวามันทำงานเยอะเดี๋ยวมันค่ะ
ขาข้างซ้ายนะคะดีค่ะเพราะว่า ทำงานเยอะนะคะเดี๋ยวไปเหยียบของสกปรกนะคะอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมครับคุณแหนขาค่ะปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ
ปลาไหว้ไหมคะ
ค่ะปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำมาจากแม่น้ำแยงซีเกียงค่ะคุณแหนขา
ทวนกระแสด้วยนะคะว่า
ใช่ค่ะเพราะเหมือนปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะคะจะบอกเลยค่ะปลาของคุณเอนะคะเป็นปลากระพงที่ทวนน้ำค่ะเพราะว่าเนื้อแข็งแรงมาก
ค่ะ เนื้อแข็งแรง มาแล้วค่ะคุณแหนค่ะ ตำถาดค่ะ อยากให้คุณแหนชิมแคบหมูก่อนเราทอดเองค่ะ
กดดันยอมอ้วน
กดดันยอมอ้วนนะพี่แหนค่ะ
ยอมอ้วนค่ะ
แล้วต้องกินกับไข่ยางมะตูมค่ะคุณแหนค่ะ
แต่อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะเอพี่เครียดมากเลยไม่อยากมาร้านเอเลยพี่เครียดพี่เครียด
ค่ะ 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 พี่แหนต้องไม่เครียดค่ะพี่แหนกินไข่ยางมะตูมสักอันหนึ่ง
ธรรมดาปลาร้าเนี่ย
ค่ะ
เลือกทานนะคะว่าจะทานร้านไหนไม่ได้ทานทุกร้านแต่ขอโทษ
ค่ะ ค่ะ
หอมจริงๆ
ค่ะ
พี่เอ มาอีกแล้วอะไรคะเนี่ยเรียกว่าอะไรคะ
ครับ ตำข้าวโพดค่ะพี่แหน
น่าทานมากว่าจะ
ข้าวโพดไข่เค็มค่ะไข่เค็มชายาค่ะพี่แหนค่ะ
ต้องใช้ยาเท่านั้นใช่ไหมคะขอชิมก่อนได้ไหมคะ
ต้องชายาค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ได้เลยค่ะพี่แหน
ในที่สุดคุณแหนนะจ๊ะของเราก็ลองลิ้มชิมรสชาติอาหารที่คุณเอแห่งตำแหลคัดสรรมาให้จนครบ พอครบแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าอร่อยจริงดีจริงค่ะ ก็คุณแหนเล่นชิมจริง ชมจริงโดยไม่ใช้ stand-in แหม่แหม่แหม่ดูแล้วก็ชวนหิวกันเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
เนตรเฉลียงอะไรจ๊ะ ช่วงเนตรเฉลียงอะไรจ๊ะ พาคุณผู้ชมมาที่งานฉลองมงคลสมรสของน้องกิฟสรันทรเตชะไพบูลย์บุตรสาวสุด love ของคุณจิตรมนเตชะไพบูลย์นั่นเองค่ะ และงานนี้นะคะเหล่าเซเลบดาราต่างก็พาเหรดมาร่วมงานจนแน่นห้องบอลลูมโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกันเลยทีเดียว และทันทีที่พี่แหนของเราเจอความว้าบวิวของคุณน้อยทิพาพรอัชนันท์เธอก็รีบเข้าไปกรุบกริบกรุบกริบตามสไตล์แหนนะจ๊ะ
คือพี่น้อยเรานี่นะคะตั้งแต่คบกันมาเนี่ย เสื้อนะคะอยู่ในคอปีนป่ายตลอดค่ะ แต่วันนี้ดูซะก่อนสิคะว่าเผยผิวขนาดไหน ดูไม่เคยเป็นเลยค่ะพี่น้อยคะช่วงนี้หัวใจเป็นสีอะไรคะ
สีม่วง
ว้ายพี่น้อยต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เพราะว่าวันนี้นะคะพี่น้อยของเราค่ะใส่เสื้อ ทรงจินตนาการค่ะเห็นแล้วนะคะซาบซ่านมากเลยค่ะเพราะว่าพี่น้อยไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
ปกติพี่ก็ใส่นะแต่โดยมากสีดำไงแต่วันนี้
ไม่พี่น้อยไม่เคยเปิดไหล่เปิดอะไรอย่างนี้เลย
ใส
ไม่จริ
่
ง
เออ
เดี๋ยวมีพยานไม่จริง
ไม่มีอะไรหรอกก็ หลานแต่งงานทั้งทีใช่ไหมเราก็แต่งชุดพิเศษนิดหน่อย
พี่น้อยบอกว่ามีของดีมานานแล้วนะคะ
แต่ไม่ได้อู
วันนี้เป็นวันเปิดวันนี้เป็นวันเปิดใช่ไหมคะ
ปกติแหนจะเป็นคนโชว์เอง
<laughs> วันนี้แหนยอมแพ้ค่ะใส่เสื้อปิดร่างเลยค่ะ
แม่แม่แม่ พี่แหนถึงกับออกปากเองเลยนะคะว่ายอมแพ้ แสดงว่างานนี้พี่น้อยรัดจริงอะไรจริงเลยทีเดียวค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ